จริงๆแล้วสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านให้ดูท่านให้ดูกฎธรรมชาติคือการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปให้ดูสิ่งเหล่านี้บ่อยๆผ่านร่างกายนะครับดูสิ่งที่มันหยาบที่สุดคือร่างกายเคลื่อนไหวเหยียดคู้ต่างๆเนี่ยเห็นว่าร่างกายมันมีสภาพไม่เที่ยง
อืม
ผ่านความคิดนะครับเกิดความดีใจรู้ว่าดีใจ
อืม
เกิดความเสียใจรู้ว่าเสียใจการเห็นอย่างนี้บ่อยๆเห็นซ้ำๆเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยมันจะนำไปสู่การที่เข้าใจการทำงานตามความเป็นจริงของความคิด
อืม
คือเราจะไม่ไปคิดว่านี่คือคิดบวกนี่คือคิดลบ แต่เราจะมองว่ามันคือปรากฏการณ์หนึ่งหนึ่ง ซึ่งเกิดเกิดดับดับ อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วมันทำลายสภาพที่ความคิดผุดขึ้นมาแล้วจิตเข้าไปสวมอย่างรวดเร็ว จิตเข้าไปสวมอย่างรวดเร็วเนี่ยเป็นเพราะว่ามันยึด ท่านเลยให้ดูบ่อยๆว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเพื่อให้จิตไม่เข้าไปยึด
ฝึกได้ตลอดเวลา
ฝึกได้ตลอดเวลาแต่
ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ยังได้เลย
แต่ แต่ต้องมีเทคนิคที่ถูกต้องนะครับถ้าเรา
บอกเทคนิคคร่าวๆได้ไหมครับ
เทคนิคคร่าวๆก็คืออย่างเช่นผมยกตัวอย่างเหมือนอานาปานสติเนี่ย อานาปานสติเนี่ยท่านให้รู้อยู่ที่ลมหายใจ
ครับ
ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับว่าให้เราเนี่ยเป็นยามเฝ้าประตูใช้คำว่านายทวารเฝ้าประตู มีลมเข้ารู้ลมออกรู้อย่างเนี้ยมันจะได้ประโยชน์คือจิตไม่แส่สาย
อืม
ไม่ไปคิดสิ่งนั้นสิ่งนี้พร่ำเพรื่อนะครับ
ครับ
แล้วธรรมชาติของตัวเราเนี่ยธรรมชาติของความคิดเนี่ยมันทำงานไปเรื่อยๆ ความคิดเนี่ยพอเรารู้ลมอยู่สักพักหนึ่งความคิดมันก็ไหลไป
อ่าไปเรื่องอื่น
ครับไหลไปให้เราเห็นเห็นว่าความคิดเกิด
อืม
แล้วไม่ต้องทำอะไรดึงกลับมา อยู่ที่ลมใหม่แล้วเราจะเห็นอีกว่าความคิดมันผุดขึ้นมาความคิดเนี่ยผุดเหมือนสายฝนเหมือนเหมือนเม็ดฝนที่มันพลำพลำพลำเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นให้จิตมันเห็นนะครับ
อ่า อ่า
จิตจิตเนี่ยการเรียนรู้ของจิตเนี่ยไม่เหมือนสมองจิตเนี่ยเหมือนกับว่าเรามีหน้าที่แค่พาเขาไปดู โดยผ่านเทคนิคอันเนี้ยพาเขาไปดูความคิด
อ่า
ว่าความคิดเนี่ยเกิดขึ้นนะตั้งอยู่นะดับไปนะเป็นธรรมดานะเขาจะเริ่มเข้าใจและเบื่อเบื่อหน่ายอาการที่เข้าไปสวมความคิด
อ่า
ก็คือมันจะตั้งตระหน่านเห็นได้มากขึ้นถ้ามันมีพลังมากพอเนี่ยจิตเขาจะเห็นแล้วความคิดผุดขึ้นมาเนี่ยถ้าความคิดที่มีพลังไม่มากนะครับมันก็จะดับ
อืม
ดับไปเลย หมายความว่านั้นนะคือจิตจิตเริ่มมีกำลังตั้งมั่นแล้วครับไอ้ตรงนั้นนะเป็นเป็นที่มาของของของความสุขและของการพัฒนาต่อไปไปเป็นชั้น
อืม
ๆคือพูดง่ายๆว่าอานาปานสติเนี่ยเหมือนการรดน้ำพรวนดินนะครับเวลาเราดูต้นไม้ใหญ่มันอลังการ แต่ว่ามันทำผ่านมันอลังการอย่างนั้นนะผ่านกระบวนการง่ายๆ ที่เราแค่ไปรดน้ำพรวนดินตลอดตลอด
อืม
แรกๆธรรมชาติเนี่ยครับเวลาที่เราจะรู้อารมณ์เนี่ยเราจะไม่อยากรู้เพราะว่าเราถูกฝึกมาให้คิด
อ่าใช่
เราไม่ไม่เราจะไม่อยากเห็นความคิดจิตของเราทุกคนเนี่ยถูกฝึกมาให้คิด
เรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องเรา
ถูกฝึก ถูกฝึกความคิดผุดขึ้นมานะครับจิตถูกฝึกความคิดผุดขึ้นมาจิตถูกฝึกให้ไปสวม
อืม
บางคนบอกว่าเราไม่ได้ฝึกแต่คุณไม่ฝึกเจริญสติเนี่ยคือฝึกให้จิตเข้าไปสวม ในตัวเองอยู่แล้วอะถ้าถ้าไม่ฝึกให้ออกมาเห็นนะครับ
อืม อืม
แล้วธรรมชาติจริงๆเนี่ยจิตเนี่ยเขาไม่จำว่านี่คือสุขคือทุกข์นะ
อ๋อ
จิตเนี่ยกับความคิดนี่ไม่เหมือนกันความคิดเนี่ยเราแยกได้
อืม
ว่านี่คือบวกนี่คือลบนี่คือดีนี่คือไม่ดีนี่คือทุกข์นี่คือสุขนี่คือควรคิดนี่คือไม่ควรคิดแต่จิตจำแค่ยึดกับวาง
ครับ
เพราะฉะนั้นเทคนิคเนี่ยท่านจึงไม่ได้ให้แยกว่า นี่คือความคิดบวกให้จิตเข้าไปสวม
อ๋อไม่ต้องแยกอ่า
เข้าไปสวมรู้สึกดีกับมันไปนี่คือความคิดลบให้มาดูไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้ต้องดูโดยเสมอกัน ทั้งความคิดในเชิงบวกและความคิดในเชิงลบเนี่ยดูเสมอกัน